นี่ครับ หน้าตาที่เฮ็ดเสร็จออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะเป็นคันครับผม วงมาแล้วก็สิอยู่ลักษณะนี้ครับผม แห้วของเฮาเนาะ เวลาเฮาก็นั่นใส่ เฮาก็เอาเหยื่อเนาะครับเนาะ เหยื่อไปหว่านๆ แต่ว่าตรงท่อ PVC นี่ผมจะเอาปาดเป็นร่องอยู่ครับผม ปาดเป็นร่องแล้วก็เอาเข้าไปใส่ในหั่นเนาะ เหยื่อไปใส่ในร่องหั่น เพื่อว่าลางเทื่อมันมามันบ่เหยียบตัวนั้นเนาะครับผม เบิ่งการลั่นของกับดักครับผม เวลานกมาเหยียบเนาะ เหยียบตัวท่อนั่นปุ๊บ กับดักมันก็สิลั่นเลยครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอาอันนี้ครับ เบาๆ เพิ่นสิลั่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม ลั่นครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับดักนกเนาะพี่น้องเนาะ กับดักนกครับผม แต่ว่าเป็นขั้นทดลองเนาะ จักสิได้ผลหรือบ่ได้ผลก็ผมเพิ่งทดลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะ ด้วยไม้ไผ่เฮานี่ครับ ไม้ธรรมดาเฮานี่ครับ นี่เป็นกรงครับผม ซึ่งผมได้เฮ็ดไว้แล้วครับผม มาเบิ่งอุปกรณ์นำกันครับผม ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ขั้นทดลองครับผม เฮ็ดแล้วผมก็สิลองไปใส่ลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้ผลอยู่บ่ ถ้าได้ผลก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกเทื่อนึงครับผม ตามลุ้นนำกันครับ ครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมก็สิเอาด่างเนาะ เป็นมองเก่าๆ ไอ้มองเก่าๆที่ว่านั่นเนาะครับ ยังแข็งแรงอยู่ มาเฮ็ดเป็นด่างเนาะครับพี่น้อง เป็นด่าง เดี๋ยวผมจะเอาด่างมาใส่ครับผม ครับพี่น้อง นี่จะเอาด่างเนาะครับเนาะ มาถักๆ อ้อมตรงนี้แล้วก็ใส่อีกตัวนึงครับผม จะเป็นออกมาลักษณะนี้ เดี๋ยวจะมีคันอยู่ตรงนี้ครับผม ขึ้นมานี่เนาะพี่น้องเนาะ เวลานั้นตัวนี้ก็จะตบลงสิครับผม ตบลงปุ๊บสิเลยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับผม ผมจะเอาด่างเนาะ เป็นมองเก่ามองขาดนี่ครับพี่น้อง จะเป็นมองเก่าเนาะ ที่นี่ผมก็จะเอามาห้อยเนาะครับเนาะ นี่พี่น้อง ห้อยใส่กับตัวคันมันนี่ครับ เอาเชือกโดยเอาเชือกไนลอนนะครับ ถัก ถักเนาะพี่น้องเนาะ ถักให้มันติดกันเลยครับ ม้วนๆ เป็นลักษณะนี้ก็ได้ครับผม แล้วเราก็ยังมานั่นทีหนึ่งครับผม ครับ ถักให้มันเข้ากันนี่ครับ ลักษณะนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ด่างรอบๆ ก่อนครับผม เดี๋ยวไปยังมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนำกันครับ นี่ครับ ห้อยเนาะพี่น้อง ห้อยอ้อมๆ ไปเรียบร้อย นี่เราเอากรรไกรครับ ตัดเลยครับผม ขออนุญาตตัดก่อนครับ ครับ ตัดออกเลยครับ ส่วนเกินเนาะครับ ตัดออกเลยครับ ตัดออกเบิดเลยครับ มันเป็นนั่นนะครับเนาะ สิเป็นด่างอยู่สิเป็นตรงสิเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสิเฮาก็สิเอาตัวนี้มาถักอีกทีนึงครับผม นี่ตัวนี้ครับ เป็นตัวประกบมันเนาะ แล้วก็จะมีหลักขึ้นมานี่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งขั้นตอนนำกันครับ ต่อไปครับผม ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด ว่ากับดักตัวนี้เฮาจะใช้ได้ผลบ่เนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นติดตามรับชมนำกันครับผม ว่าสิได้ผลบ่ ผมก็เฮ็ดเป็นครั้งแรกครับผม ค้นขึ้นมาเพราะว่าผมจะลองไปใส่นกพิราบลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตรงเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง มันหลายครับผม ผมก็เลยสิลองเฮ็ดลองเบิ่ง ไปใส่ลองเบิ่ง แต่ว่าก็มีความแข็งแรงนะครับ มองนี่แข็งแรงอยู่ ถึงว่ามันจะเป็นลักษณะนี้เนาะ เวลาติดมันก็สิพันไปเลยครับผม พันไปเลย แต่ว่าทางที่ดีก็คือถ้ามันใส่ได้ผลเนาะ ผมแนะนำให้ใส่ด่างที่ดีกว่านี้ครับผม <laughs> นี่คือขั้นทดลองครับผม ลองไปใส่ลองเบิ่งนะว่ามันสิอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิตบทันบ่ ตบนกปุ๊บทันบ่เนาะพี่น้อง <laughs> มาลุ้นนำกันครับผม กับดักตัวนี้ครับ ครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเนาะ ผมก็จะเอาเชือกเนาะพี่น้อง มามัดให้มันติดกันครับ มัดให้มันติดกันเลยครับ มัดให้ติดกันลักษณะนี้ครับ มัดรวมๆ ไว้จักหน่อยครับผม มัดเงื่อนปลายไปเลยครับ เนาะ มันดิ้นได้ครับ มันดิ้นได้นะพี่น้อง ส่วนนี้ก็มัดด้วยกันครับ มัดสองข้างครับผม มัดให้ติดกันครับผม เงื่อนปลายไว้ครับ เพื่อมันจะได้งัดพี่น้อง พี่น้อง แล้วก็จะมีคันอยู่ตรงนี้ เวลานั่นนกเหยียบตรงนั่นปุ๊บมันก็จะดันลงไปสิผม เดี๋ยวผมสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเบิ่งครับผม ครับ ง้างขึ้นมาสิ ง้างขึ้นมาแล้วงับลงสิครับผม เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปนำกันครับ เบิ่งขั้นตอนต่อไปนำกันครับผม หลังจากเฮามัดนี่ตัวนี้ติดคันไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ครับ ติดตัวนี้ ตัวนี้ก็มัดติดตัวนี้ครับผม เพื่อจะให้คันมันนั่นเนาะครับเนาะ ตัวนี้เฮาก็เสียบลงดินครับผม วิธีสอดเชือกเนาะ เฮาก็จะเอาสิ่งที่มีนะพี่น้อง นะครับ สอดจากตัวไต้ขึ้นมานะครับผม จากตัวไต้ขึ้นมา นี่ครับ ไต้ขึ้นมา เป็นเชือกเอ็นนะครับ ที่ผมมีนะครับผม แล้วก็มามัดใส่ตัวนี้ครับผม เพื่อเวลาดึงนี่ปุ๊บมันจะได้ดึงสลับครับ สลับ มามัดใส่ตัวนี้ครับ เป็นสองข้างครับผม มัดให้แน่นนะครับตัวนี้ มัดให้แน่นครับ เพื่อเวลากับดักมันตบเนาะพี่น้องเนาะ มันจะได้ดึงลง ดึงลงไต้ ดึงลงตัวไต้ นี่ครับ เวลาเฮาง้างขึ้นบ่ครับ เวลากับดักตัวนี้เฮาสิมัดใส่กับคันครับผม เวลากับดักนั้นปุ๊บ ดึงลงสิครับผม ดึงลงลักษณะนี้ ผม ข้างนั้นก็มัดคือกันครับผม ข้างนั้นมัดคือกัน เฮาก็มัดขึ้นมาใส่คันเนาะ คันที่เฮาเตรียมไว้ครับพี่น้อง เส้นโป่งลงเบิ่งครับพี่น้องว่าเฮาจะเอาขนาดใดเนาะ เบิ่งขนาดกันครับ นี่ครับ มันจะหนีบแน่นแบบนี้เลยครับ เห็นบ่พี่น้อง มันจะหนีบแน่นเลย เห็นบ่ครับ แล้วหางมันก็กดตัวนี้ลงมาครับผม เฮากะเบิ่งว่าจังหวะที่ไอ้ตัวนี้เฮาจะมาพิงตัวนี้ครับผม เฮาก็ตัดเชือกเลยครับผม ตัดเชือกตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้จะมีอีกตัวล็อกไว้นี่หน่อยนึงครับผม ดึงไว้กับตัวนี้เนาะครับ คันมันนี่ครับ ล็อกไว้คือบ่ให้มันตกลงครับ บ่ให้มันตกลง เฮ็ดไอ้ลวดหรืออิหยังก็ได้ครับผม มาเกาะไว้น้อยเดียวครับผม เวลากับดักดีดปุ๊บมันก็สิเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นลักษณะนี้ ตัวนี้ก็จะคุ้มลงไปครับผม คุ้มลงไปลักษณะนั้นนะครับ เดี๋ยวมัดอีกข้างหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมัดอีกข้างหนึ่ง ข้างนั้นอีกตัวหนึ่ง เพื่อให้มันแข็งแรง มันตบอยู่เนาะ แต่แค่นี้เส้นเดียวนี่ก็อยู่ครับผม อยู่คือกัน ลักษณะนี้เราใส่เส้นเดียว เส้นกลางนี่เส้นเดียวนี่ก็น่าจะอยู่ครับ แต่ว่ามันอันใหญ่ครับผม เลยสิมัดสองข้างเนาะ ให้มันถ่วงกันสองข้าง ซ้ำกันครับผม ซ้ำกัน ขออนุญาตมัดก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ เมื่อเราถ่วงข้างนั้นได้แล้วเนาะพี่น้อง เราก็มามัดข้างนี้ มัดลักษณะเดียวกันนะครับ มัดสอดจากใต้แล้วก็มามัดตัวนี้คือกันครับผม สองเส้น มันจะเป็นตบลงสองเส้นจังซี่ครับผม นี่ครับ ขออนุญาตมัดก่อนครับผม นี่ครับ หน้าตาที่เฮ็ดเสร็จออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะเป็นคันครับผม วงมาแล้วก็สิอยู่ลักษณะนี้ครับผม แหวของเฮาเนาะ เวลาเฮาก็นั่นใส่ เฮาก็เอาเหยื่อเนาะครับเนาะ เหยื่อไปหว่านๆ แต่ว่าตรงท่อ PVC นี่ผมจะเอาปาดเป็นร่องอยู่ครับผม ปาดเป็นร่องแล้วก็เอาเข้าไปใส่ในหั่นเนาะ เหยื่อไปใส่ในร่องหั่น เพื่อว่าลางเทื่อมันมามันบ่เหยียบตัวนั้นเนาะครับผม ไปเบิ่งการลั่นของกับดักครับผม เวลานกมาเหยียบเนาะ เหยียบตัวท่อนั่นปุ๊บ กับดักมันก็สิลั่นเลยครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอาอันนี้นะครับ เบาๆ เพิ่นสิลั่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม ลั่นครับผม รายละเอียดอีกเทื่อนึงครับผม ตรงนี้ผมจะมัดเป็นเชือกไว้เนาะพี่น้องเนาะ เวลาเฮาใส่สลักก็ห้ามเอาเข้าคล้องในพี้เด้อพี่น้องเด้อ สลักเฮา เดี๋ยวผมจะใส่สู่เบิ่งครับ นะครับ ผมสิบอกวิธีใส่สลักเนาะพี่น้องเนาะ ใส่สลักนะครับ สลักเลย บากหัวไว้ตรงนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ บากหัวไว้ตรงนี้หน่อยนึง แล้วใส่เนาะครับเนาะ เฮาก็ลงมา เอามาเกาะไว้ตรง บ่ได้เอาเข้าไปในบ่วงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นบ่วงที่ผมถักไว้เนาะ บ่ได้เอาเข้ามาจั่งซี้ครับพี่น้อง ตัวนี้จะแค่มาจุนี่นะครับ ใส่ลักษณะนี้แล้วก็ค้ำกับตัวนี้ ยันใส่กับตัวนั้นครับผม แล้วก็มีหลักตัวหนึ่งกัน เพราะว่าตัวนี้เอ็นไปเอ็นมาครับผม เฮ็ดกับดักเฮาลั่นก่อนเนาะครับเนาะ ก่อนนกหรือว่าอิหยังที่เข้ามากินเหยื่อของเฮาที่เฮาวางไว้ข้างในเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าได้ผลอยู่ครับ ได้ผลแน่นอนนะ เดี๋ยวผมจะไปใส่ของจริงให้เบิ่งครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะนำไปใส่ของจริงนะครับผม ว่าสิได้ผลบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปติดตามรับชมนำกันครับ